มหาอำนาจทางเทคโนโลยีท่ามกลางทะเลทราย อิสราเอลคือชาติที่ขึ้นชื่อเรื่องการสร้างสรรค์ ยุทโธปกรณ์จากมันสมอง และประสบการณ์จริงในสนามรบ ที่ซึ่งนวัตกรรมคือหลักประกันแห่งความอยู่รอด จัดอันดับ 20 สุดยอดอาวุธที่จับต้องได้จริงของอิสราเอล ถ้าพร้อมแล้วไปลุยกันเลย อันดับที่ 20 IWI Tavor Tavor Assault Rifle สัญลักษณ์แห่งนักรบยุคใหม่ Tavor ปืนเล็กยาวจู่โจมที่ฉีกทุกกฎการออกแบบปืนในอดีต ประเภท ปืนเล็กยาวจู่โจมแบบ bullpup บทบาท อาวุธประจำกายมาตรฐานของทหารราบ IDF มันคือเขี้ยวเล็บที่ตอบสนองทุกสัญชาตญาณของทหารในสนามรบที่โหดร้ายที่สุด คุณสมบัติเด่น Tavor คือการคิดใหม่ทำใหม่ มันถูกออกแบบให้มีความสมดุลและกระทัดรัด เหมาะอย่างยิ่งสำหรับการรบในที่แคบและในเมือง แต่ยังคงความยาวลำกล้องที่ให้ความแม่นยำสูง มันคืออาวุธที่สร้างมาเพื่อนักรบอย่างแท้จริง ทนทานและพร้อมเผชิญหน้ากับทุกภัยคุกคาม อันดับที่ 19 Spice Family Smart Precise Impact Cost Effective ดวงตาจากสวรรค์ที่เปลี่ยนระเบิดธรรมดาให้กลายเป็นอาวุธนำวิถีสุดแม่นยำ ประเภท ชุดอุปกรณ์นำวิถีสำหรับระเบิด บทบาท เพิ่มความแม่นยำและระยะยิงให้กับระเบิดอากาศสู่พื้น ทำให้เครื่องบินรบสามารถโจมตีเป้าหมายได้อย่างแม่นยำ จากนอกระยะป้องกันภัยทางอากาศของศัตรู คุณสมบัติเด่น Spice คือชุดคิดที่ติดตั้งกับระเบิดธรรมดา มันใช้ระบบนำวิถีด้วยภาพ Electro Optical และ GPS นักบินสามารถกำหนดเป้าหมายจากภาพจริงก่อนปล่อยระเบิด ทำให้มันสามารถโจมตีเป้าหมายเคลื่อนที่ หรือเป้าหมายที่ซ่อนอยู่ในเมืองได้อย่างแม่นยำ ลดความเสียหายที่ไม่จำเป็น อันดับที่ 18 ATMOS 2000 Autonomous Truck Mounted Howitzer System พายุเหล็กแห่งทะเลทราย เมื่อการยิงสนับสนุนต้องรวดเร็ว แม่นยำ และหายตัวได้ในพริบตา ประเภท ปืนใหญ่อัตราจรล้อยาง บทบาท ทำลายเป้าหมายมูลค่าสูงของข้าศึก ด้วยกลยุทธ์ ยิงแล้วหนี Shoot and Scoot เพื่อลดความเสี่ยงจากการถูกยิงสวนกลับ คุณสมบัติเด่น หัวใจของ ATMOS คือความคล่องตัวสูงสุด มันสามารถเข้าที่ตั้งยิง ทำการยิงกระสุน 155 มิลลิเมตร และเคลื่อนที่ออกจากตำแหน่งได้ภายในเวลาไม่กี่นาที ด้วยระบบควบคุมการยิงอัตโนมัติ มันคือยมทูตที่ปรากฏตัวขึ้นมาโปรยความตาย แล้วหายไปอย่างไร้ร่องรอย อันดับที่ 15 Gabriel V มัจจุราชแห่งท้องทะเล ที่เกิดขึ้นมาเพื่อสังหารราชันแห่งมหาสมุทร ประเภท ขีปนาวุธต่อต้านเรือรบ บทบาท นักฆ่าเรือรบ ออกแบบมาเพื่อจมกองเรือของศัตรูโดยเฉพาะ แม้แต่ในสภาพแวดล้อมชายฝั่งที่ซับซ้อน คุณสมบัติเด่น Gabriel V คือขีปนาวุธที่ฉลาดล้ำ มันสามารถบินเรียบผิวน้ำ Sea Skimming ทำให้ตรวจจับได้ยาก ที่สามารถแยกแยะเป้าหมายจริงออกจากเป้าหมายลวงในท่าเรือที่แออัด มันคือฉมวกที่พุ่งเข้าสู่จุดตายของเรือรบทุกขนาด อันดับที่ 15 Hermes 900 โคชาฟ สตาร์ ดวงดาวแห่งการพิฆาตที่ลอยอยู่เหนือสมรภูมิ ดวงตาที่ไม่เคยหลับ และกรงเล็บที่พร้อมจู่โจมเสมอ ประเภท อากาศยานไร้คนขับ UAV ระดับเมล บทบาท ผู้ควบคุมเกมบนท้องฟ้า ทำหน้าที่ลาดตระเวน ชี้เป้า ดักฟัง และโจมตีเป้าหมายได้ตลอด 24 ชั่วโมง คุณสมบัติเด่น Hermes 900 สามารถบินได้ต่อเนื่องนานกว่า 30 ชั่วโมง มันคือเพชฌฆาตเงียบที่สามารถบรรทุกได้ทั้งเซ็นเซอร์สอดแนม และขีปนาวุธสไปค์เพื่อทำลายเป้าหมายที่ตรวจพบได้ทันที มันเปลี่ยนสนามรบให้กลายเป็นพื้นที่โปร่งใสที่ไม่มีที่ให้ศัตรูซ่อนตัว
อันดับที่ 15 Namer เมื่อการรบในเมืองคือฝันร้ายที่สุดของทหารราบ อิสราเอลจึงสร้างป้อมปราการเคลื่อนที่ที่แข็งแกร่งที่สุดในโลกขึ้นมา ประเภท รถลำเลียงพลหุ้มเกราะหนัก บทบาท พี่ใหญ่คุ้มกันทหารราบเข้าสู่ใจกลางแดนข้าศึก ออกแบบมาเพื่อทนทานต่อการซุ่มโจมตีทุกรูปแบบ คุณสมบัติเด่น Namer ถูกสร้างขึ้นบนแชสซีของรถถังเมอร์คาวาซีทำให้มันมีเกราะป้องกันในระดับเดียวกับรถถัง เสริมด้วยระบบป้องกันเชิงรุก Trophy มันคือรถแท็กซี่สู่สมรภูมิที่ปลอดภัยที่สุดในโลก เปลี่ยนถนนทุกสายให้กลายเป็นเขตอิทธิพลของฝ่ายตน อันดับที่ 14 Iron Beam ลำแสงแห่งพระเจ้า อาวุธที่เปลี่ยนนิยายวิทยาศาสตร์ให้กลายเป็นความจริงในสนามรบ ประเภท ระบบป้องกันภัยทางอากาศด้วยเลเซอร์พลังงานสูง บทบาท ปราการด่านสุดท้ายสำหรับป้องกันภัยคุกคามระยะประชิด เช่น จรวด กระสุนปืนครก และโดรน คุณสมบัติเด่น Iron Beam คือผู้เปลี่ยนเกมอย่างแท้จริง มันยิงลำแสงเลเซอร์ที่มองไม่เห็นเพื่อเผาทำลายเป้าหมายกลางอากาศ ข้อดีของมันคือ กระสุนไม่จำกัด ตราบเท่าที่มีไฟฟ้า และมีต้นทุนต่อการยิงที่ต่ำมาก มันคือการป้องกันที่รวดเร็ว เงียบและอันตรายถึงชีวิต
อันดับที่ 13 AH-6CD Saraf Serpent อสรพิษร้ายแห่งเวหาที่ถูกฝังเขี้ยวเล็บของอิสราเอลเข้าไปจนเต็มพิกัด ประเภท เฮลิคอปเตอร์โจมตี บทบาท นักล่ารถถังและยานเกราะที่อันตรายที่สุด พร้อมให้การสนับสนุนทางอากาศอย่างใกล้ชิด คุณสมบัติเด่น ซาราฟ คืออาพาเช่ที่ถูกอัปเกรดด้วยระบบสงครามอิเล็กทรอนิกส์ของอิสราเอล และอาวุธหลักของมันคือ ขีปนาวุธสไปค์ที่สามารถยิงโจมตีเป้าหมายนอกระยะสายตาได้อย่างแม่นยำ มันคือสายตาและคมเขี้ยวจากฟากฟ้า อันดับที่ 12 Delilah Missile เพชฌฆาตเงียบผู้รอคอย ขีปนาวุธที่จะบินวนดูจนกว่าจะแน่ใจว่าเหยื่อหนีไปไหนไม่รอด ประเภท ขีปนาวุธร่อน Loitering Cruise Missile บทบาท โจมตีเป้าหมายเคลื่อนที่ หรือเป้าหมายที่ซ่อนตัวได้อย่างแม่นยำสูงสุด คุณสมบัติเด่น เดไลล่ามีความสามารถในการบินวนรอเหนือเป้าหมาย Loitering มันจะส่งภาพวิดีโอเรียลไทม์กลับมาให้ผู้ควบคุม และรอจนกว่าเป้าหมายจะเผยตัวในจุดที่เปราะบางที่สุด ก่อนจะพุ่งเข้าทำลายด้วยความแม่นยำระดับ 1 เมตร อันดับที่ 11 Spike NLOS Non-Line of Sight คมหอกที่มองไม่เห็นที่เปลี่ยนทุกตารางนิ้วของสนามรบให้กลายเป็นแดนสังหาร แม้ศัตรูจะซ่อนตัวอยู่หลังภูเขาก็ตาม ประเภท ระบบขีปนาวุธนำวิถีพิสัยไกล บทบาท ทำลายเป้าหมายมูลค่าสูงที่อยู่นอกระยะสายตาโดยสิ้นเชิง คุณสมบัติเด่น Spike NLOS คือฝันร้ายของผู้บัญชาการ มันสามารถยิงจากระยะไกลถึง 30-50 กิโลเมตร และให้พลยิงมองเห็นภาพจากปลายจรวดได้ตลอดเวลา ทำให้สามารถเปลี่ยนเป้าหมายกลางอากาศ หรือเลือกโจมตีจุดที่อ่อนแอที่สุดได้ อันดับที่ 10 LORA Long Range Artillery Weapon System หอกพิฆาตทางยุทธวิธีที่ผสานอำนาจทำลายล้างของขีปนาวุธเข้ากับความแม่นยำของการผ่าตัด ประเภท ระบบขีปนาวุธทางยุทธวิธี บทบาท ทำลายโครงสร้างพื้นฐานสำคัญของศัตรู เช่น ฐานทัพอากาศ ศูนย์บัญชาการ หรือฐานยิงขีปนาวุธ คุณสมบัติเด่น LORA สามารถโจมตีเป้าหมายที่ระยะ 400 กิโลเมตร ด้วยความคลาดเคลื่อนไม่เกิน 10 เมตร และมีวิธีการพุ่งเข้าหาเป้าหมายในแนวตั้งฉาก ทำให้การป้องกันทำได้อย่างยากยิ่งขึ้น
อันดับที่ 9 Trophy Active Protection System เมื่อเกราะที่แข็งแกร่งที่สุด คือเกราะที่มองไม่เห็น ระบบป้องกันเชิงรุก Trophy ประเภท ระบบป้องกันเชิงรุกสำหรับยานเกราะ APS บทบาท เป็นสนามพลังที่ปกป้องรถถังและยานเกราะจากการโจมตีของจรวดและขีปนาวุธต่อสู้รถถัง
คุณสมบัติเด่น Trophy ใช้เรดาร์ขนาดเล็ก 4 ตัว ตรวจจับภัยคุกคามรอบทิศทาง และจะยิงกระสุนลูกปลายออกไปทำลายจรวดของศัตรู ก่อนที่มันจะกระทบตัวรถ มันได้ปฏิวัติสงครามยานเกราะ และพิสูจน์ตัวเองในสนามรบจริงมาแล้ว อันดับที่ 8 Merkava Mark 4 Barak Lightning อสูรเหล็กที่ไม่ได้สร้างมาเพื่อทำลายล้าง แต่เพื่อปกป้องชีวิต รถถังที่มาพร้อมมันสมอง AI ประเภท รถถังหลัก บทบาท เป็นหัวหอกในการบุกทะลวง และเป็นศูนย์บัญชาการเคลื่อนที่ในสนามรบยุคใหม่ คุณสมบัติเด่น เมอร์คาวาบารัก คือการปฏิวัติด้วยหมวกนักบิน Iron Vision ที่ทำให้นายทหารมองทะลุตัวรถได้ 360 องศา และระบบ AI ที่ช่วยวิเคราะห์เป้าหมาย มันคือนักล่าอัจฉริยะแห่งทะเลทรายอย่างแท้จริง อันดับที่ 7 Iron Dome ผู้พิทักษ์ชีวิตพลเรือนที่เปลี่ยนความหวาดกลัวให้กลายเป็นความเชื่อมั่น โล่ป้องกันที่โด่งดังที่สุดในโลก ประเภท ระบบป้องกันภัยทางอากาศพิสัยใกล้ บทบาท ปกป้องเมืองและชุมชน จากการโจมตีด้วยจรวดและกระสุนปืนใหญ่ คุณสมบัติเด่น Iron Dome คือระบบอัจฉริยะที่จะสั่งยิงสกัดเฉพาะจรวดที่กำลังจะตกในพื้นที่ที่มีคนอาศัยอยู่เท่านั้น ด้วยอัตราความสำเร็จสูงถึง 90%มันคือเทคโนโลยีที่ช่วยรักษาชีวิตผู้คนนับไม่ถ้วน อันดับที่ 6 David's Sling หนังสติกแห่งตำนานที่ถูกสร้างขึ้นใหม่ เพื่อสังหารโกไลแอดแห่งยุคปัจจุบัน ประเภท ระบบป้องกันภัยทางอากาศพิสัยกลางถึงไกล บทบาท สกัดกั้นภัยคุกคามขนาดใหญ่ เช่น ขีปนาวุธพิสัยไกล ขีปนาวุธร่อน และอากาศยาน คุณสมบัติเด่น David's Sling ใช้จรวดสกัดกั้น Stunner ที่ใช้เทคโนโลยี Hit to Kill คือการพุ่งเข้าชนเป้าหมายโดยตรงด้วยพลังงานจลน์มหาศาล เพื่อให้แน่ใจว่าภัยคุกคามจะถูกทำลายกลางอากาศจนสิ้นซาก อันดับที่ 5 F-35I Ra'am Thunder อสนีบาตพิฆาต เครื่องบินขับไล่โจมตีที่สามารถบินได้ไกล และบรรทุกอาวุธได้หนักที่สุดในภูมิภาค ประเภท เครื่องบินขับไล่โจมตีระยะไกล บทบาท หมัดเด็ดสำหรับภารกิจโจมตีทางยุทธศาสตร์ ที่อยู่ลึกเข้าไปในดินแดนของศัตรู คุณสมบัติเด่น ราอัม คือ F-15 ที่ถูกอัปเกรดถึงขีดสุด มันถูกติดตั้งถังเชื้อเพลิงพิเศษ CFTs ทำให้มีพิสัยทำงานไกลมหาศาล และสามารถบรรทุกอาวุธได้มากกว่า 11 ตัน มันคือสัญลักษณ์ของอำนาจทางอากาศที่สามารถเอื้อมไปถึงทุกที่ที่จำเป็น อันดับที่ 4 F-35I Adir Mighty One ภูตผีแห่งนภา นักล่าที่ซ่อนกายในเงามืด หัวหอกทางเทคโนโลยีที่ล้ำสมัยที่สุดของกองทัพอากาศอิสราเอล ประเภท เครื่องบินขับไล่ยุคที่ 5 Stealth Fighter บทบาท กุญแจสำหรับเจาะทะลวงระบบป้องกันภัยทางอากาศที่หนาแน่นที่สุด และเป็นผู้บัญชาการกลางอากาศ คุณสมบัติเด่น หัวใจของอาเดียคือเทคโนโลยีล่องหน Stealth แต่อิสราเอลได้ติดตั้งระบบบัญชาการและสงครามอิเล็กทรอนิกส์ที่พัฒนาขึ้นเองทำให้มันไม่ใช่แค่เครื่องบินล่องหน แต่เป็น quarterback บนท้องฟ้าที่สามารถบัญชาการสงครามได้จากแนวหน้า อันดับที่ 3 Arrow 3 เมื่อสงครามไม่ได้จำกัดอยู่แค่บนพื้นโลก อิสราเอลจึงสร้างโล่ป้องกันนอกชั้นบรรยากาศขึ้นมา ประเภท ระบบต่อต้านขีปนาวุธนอกชั้นบรรยากาศ บทบาท เป็นปราการด่านสุดท้ายในการป้องกันประเทศ จากภัยคุกคามของขีปนาวุธข้ามทวีป คุณสมบัติเด่น Arrow 3 คือจุดสูงสุดของเทคโนโลยีป้องกัน มันจะทำการสกัดกั้นเป้าหมาย ขณะที่ยังอยู่ในอวกาศ การทำลายภัยคุกคามตั้งแต่เนิ่นๆ คือการการันตีว่าเศษซากหรือหัวรบที่ปนเปื้อน จะไม่มีวันตกลงสู่แผ่นดินอิสราเอล อันดับที่ 2 Dolphin II Class Submarine มัจจุราชแห่งความเงียบใต้บาดาล ที่บรรทุกอำนาจการทำลายล้างระดับวันสิ้นโลกเอาไว้ ประเภท เรือดำน้ำพลังงานดีเซล ไฟฟ้า พร้อมระบบ AIP บทบาท หลักประกันสุดท้ายของชาติ สามารถซ่อนตัวเพื่อรอคำสั่งโจมตีตอบโต้กลับทางนิวเคลียร์ Second Strike คุณสมบัติเด่น เรือดำน้ำชั้นดอลฟินนั้น เงียบจนแทบจะตรวจจับไม่ได้ แต่สิ่งที่น่ากลัวที่สุดคือ ท่อยิงขนาดใหญ่พิเศษที่เชื่อกันว่าถูกออกแบบมาเพื่อยิงขีปนาวุธร่อนติดหัวรบนิวเคลียร์โดยเฉพาะ มันคือภัยคุกคามที่ซ่อนตัวอยู่ในเงามืดแห่งท้องทะเล และแล้วก็มาถึงจุดสูงสุดของการจัดอันดับ อาวุธที่ไม่เพียงแค่เปลี่ยนแปลงสมรภูมิ แต่มันสามารถตัดสินชะตากันของอารยธรรมได้ อันดับที่ 1 ขีปนาวุธข้ามทวีป Jericho 3 ประเภท ขีปนาวุธข้ามทวีป ICBM บทบาท อาวุธแห่งการป้องปรามขั้นสูงสุด Ultimate Deterrent มันคือเครื่องมือที่รับประกันการทำลายล้างซึ่งกันและกัน ซึ่งเป็นเหตุผลสำคัญที่ทำให้ไม่มีใครกล้าคุกคามถึงการดำรงอยู่ของรัฐอิสราเอล คุณสมบัติเด่น Jericho 3 คือปีศาจโดยแท้จริง พิสัยยิงข้ามทวีป คาดว่ามีพิสัยยิงไกลหลายพันกิโลเมตร สามารถโจมตีเป้าหมายได้เกือบทั่วทุกมุมโลก บทบาท บรรทุกหัวรบมรณะ สามารถบรรทุกหัวรบนิวเคลียร์ได้หลายหัวรบ MIRV ทำให้การป้องกันทำได้ยากยิ่งขึ้น ว่ากันว่าการยิง Jericho 3 เพียงลูกเดียว สามารถลบเมืองทั้งเมืองออกจากแผ่นดินโลกได้ Jericho 3 ไม่ใช่อาวุธที่สร้างมาเพื่อใช้ในสนามรบ แต่มันคือสัญลักษณ์แห่งอำนาจขั้นสูงสุด เป็นคำเตือนที่เงียบงันว่าสันติภาพนั้นเปราะบางเพียงใด และนี่คือเหตุผลที่มันครองตำแหน่งอาวุธที่ทรงพลังที่สุดของอิสราเอลอย่างไร้ข้อกังขา ผ่านไปแล้ว 20 อันดับ แต่ยังไม่จบเพียงเท่านี้ ยังคงมีอันดับพิเศษที่สร้างความสับสนกับศัตรูได้เป็นอย่างมาก อันดับพิเศษ Nuclear Ambiguity ความคลุมเครือทางนิวเคลียร์ อาวุธที่ไม่เพียงแค่เปลี่ยนแปลงสมรภูมิ แต่มันคือสิ่งที่ค้ำจุนสันติภาพอันเปราะบางของภูมิภาคนี้เอาไว้ นโยบายความคลุมเครือทางนิวเคลียร์ ประเภท กลยุทธ์การป้องปรามทางจิตวิทยาขั้นสูงสุด บทบาท เป็นกรอบป้องกันที่ยิ่งใหญ่ที่สุดของชาติ เป็นเหตุผลที่ทำให้อำนาจการต่อรองของอิสราเอลสูงส่ง และเป็นสิ่งที่ทำให้ศัตรูต้องคิดแล้วคิดอีกก่อนจะลงมือ คุณสมบัติเด่น อาวุธที่ทรงพลังที่สุดของอิสราเอล คือการไม่เคยยอมรับ และไม่เคยปฏิเสธว่าตนมีอาวุธนิวเคลียร์ สร้างความสับสน ศัตรูไม่เคยรู้แน่ชัดว่า อิสราเอลมีหัวรบกี่ลูก มีอานุภาพเท่าไหร่ หรือเก็บไว้ที่ไหน ป้องกันการแข่งขัน การไม่ประกาศตัวเป็นทางการ ช่วยลดแรงกดดันให้ชาติอื่น ๆ ในภูมิภาคต้องพัฒนานิวเคลียร์ตาม เพิ่มอำนาจการป้องปราม ความไม่รู้นี่เองที่น่ากลัวที่สุด ศัตรูต้องคาดการณ์ในสถานการณ์ที่เลวร้ายที่สุดเสมอ ว่าอิสราเอลมีศักยภาพนิวเคลียร์ที่พร้อมใช้งานและทนพลัง อาวุธที่ทรงพลังที่สุดไม่ใช่สิ่งที่ศัตรูมองเห็น แต่คือสิ่งที่ศัตรูต้องจินตนาการเอาเอง ความคลุมเครือไม่ใช่ความอ่อนแอ แต่มันคือสัญลักษณ์แห่งอำนาจที่ควบคุมทุกอย่างจากในเงามืด และนี่คือเหตุผลที่มันครองตำแหน่งอาวุธที่ทรงพลังที่สุดของอิสราเอลอย่างไร้ข้อกังขา และนี่คือทั้งหมดของสุดยอดอาวุธแห่งอิสราเอล คุณผู้ชมอยากให้เราเจาะลึกอาวุธของชาติไหนเป็นชาติต่อไป คอมเมนต์บอกเราที่ด้านล่างได้เลยครับ และถ้าคุณชื่นชอบสาระความรู้ทางทหารแบบเจาะลึก อย่าลืมกดไลค์ กดแชร์ และ Subscribe ช่องของเราเพื่อไม่พลาดเนื้อหาดีๆ แบบนี้ในอนาคต แล้วพบกันใหม่ในคลิปหน้า สำหรับวันนี้ขอบคุณและสวัสดีครับ